คลิปนี้ก็จะคุยถึงเรื่อง จับเชื่อมวงกลมสิบกิโลของเรานะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีขา ในการจับปืนเชื่อมนะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ ล็อกกับตัวเพื่อที่จะเชื่อมชิ้นงาน นะครับ จะมีตัวปรับความเร็วช้า นะครับ ในการเชื่อม ตัวนี้ก็จะหมุนตัวจับชิ้นงาน นะครับ ซึ่งของ เราไลลอนก็จะดีนะครับ คงทน ไม่ต้องห่วงเรื่องมีปัญหา มีปัญหาเราฟรี service ตลอดอายุการใช้งานอยู่แล้ว นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะไปจับที่ หัวเชื่อม นะครับ เพื่อที่จะเชื่อมแล้วแต่ตำแหน่ง ของแต่ละตำแหน่ง นะครับ ก็ ตัวนี้เป็นการรับน้ำหนัก อยู่ที่สิบกิโล นะครับ ของการรับน้ำหนัก นี่คือชิ้นงานที่เราจับ ก็แล้วแต่เราปรับนะครับ ปรับหมุนได้ตลอด นะครับ นี่ปรับตัวจับ ปรับความเร็วนะครับ ของการหมุน นะครับ สิบกิโลก็จะมีขาขึ้นมา สำหรับปรับระดับได้หมด นะครับ หมุนปรับระดับได้นะครับ นี่ หมุนปรับระดับ ปรับยังไง นะครับ ว่าเราจะปรับขึ้นลง ยังไงก็ได้นะครับ การจับ สวัสดีครับ